Hello my friend on the world, how are you today? I'm fine, I'm fine. Thank you very much my friend นะคะ Nice to meet you. Thank you for come enjoy watching my video นะจ๊ะสวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้ะที่เข้าชมให้กำลังใจขวัญใจคนยากคนตลกมาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อกลานิ้วเด้อว่าแม่นท้องคำทองห่วงหลายก็ใส่แหวนไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าคอยจมหลายโอ้ยด่ามาก็จะร้องเพลงแล้วบ่เอาดอกอะ หายก็หายว่าหายก็ว่าเอาแล้วพี่น้องเด้อแต่ว่าจะตีตัวฟรีหลายตีตัวชมแน่ <laughs> พี่น้องไม่ถ่าสองสามมือจ้าผู้ให้กระบังหมอตั้งไว้เด้อพี่น้องอ้าวมาสนุกสนานกันเลยนะจ้าพี่น้องจ้าจัดไปใครพกเมียมานะจ๊ะเอาไปทิ้งด่วน <laughs> พี่น้องว่าหาแดกหัวเอ้ยยังแดกมึงสิร้องกูรำคาญ3 นาที4 นาทีแกฟังบ่จบโอ้ยรำคาญว่ะเอ้าฟังมันจบนะพี่น้องโฆษณาโฆษณากับฮู้จักกันเมืองแน่เจ้าอยากได้ข่อยอยากได้เด้อปานกันเอาจัดไปนะจ๊ะถ้าว่าแม่นความข่อยนี่โอ้ยเนาะแล้วแต่นะจ๊ะ <laughs> ร้องเพลงดีกว่ารำคาญนะอากาศร้อนทำให้คนเป็นบ้าจ้ะพี่น้องจ๋าพกเมียด้วยเหรอฮะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยพกเมียด้วยเหรอชะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วยอุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเลงและแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมให้ไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงหน้าปิ๊งหน้าโป หล่อจังหน้านังยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียวไม่น่าพกมาด้วยพกเมียด้วยเหรอจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยพกเมียด้วยเหรอจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้พกเมียมาด้วยโยกพี่น้องโยกหล่อๆอย่างเนี้ยอยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างแล้วขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะอยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำโลนต้องเสร็จอัญญาแน่ละรวยด้วยแล้วหล่อด้วยหุ่นดีเสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มีได้จับตีตราเสียดายเงินดอนไม่น่าพกเมียมาเฮ็ดไปปานนี้ก็ยังบ่ดังอยู่กูนิ้วก็บ่ให้โอ้ยเนาะ พกเมียด้วยเหรอจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยพกเมียด้วยเหรอจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างเนี้ยอยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จอัญญาแน่ละ รวยด้วยและหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มีแล้วจับตีตราเสียดายเงินดอง ไม่น่าพกเมียมา โอ้ย พกเมียด้วยเหรอจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยพกเมียด้วยเหรอจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย ชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจจ้ะพี่น้องจ๋า ทำขนาดนี้ยังไม่ดังเลย คนชมก็ชมไม่จบมันยังไงกันเนี่ยพี่น้องนะ See you in clip นะคะ my friend thank you for come enjoy นะสิ่งใดผิดพลาดก็ขออภัยนะจ๊ะพี่น้องอย่าหยอกเล่นไปละ